สวัสดีจ้าอยู่กับอาจารย์จ๋อมกับน้องเติร์ดกินกันนะจ๊ะน้องเติร์ดเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์ข้อนี้กันนะลูกนะอ่านอ่านโจทย์ให้อาจารย์จ๋อมฟัง ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ของความจุสิบลิตรเท่ากับกี่มิลลิลิตร
อ่าขั้นแรกนะเราก็ต้องแปลงลิตรเป็นมิลลิลิตรก่อนอ่ะแปลงสิบลิตรเป็นมิลลิลิตรให้หน่อยลูก
หนึ่งลิตรเท่ากับหนึ่งพันมิลลิลิตร
อ่าอันนี้เราก็จะเปลี่ยนหน่วยจากลิตรเป็นมิลลิลิตรโดยหนึ่งลิตรเท่ากับหนึ่งพันมิลลิลิตรก่อนใช่ไหมลูกดังนั้นถ้าโจทย์บอกสิบลิตรจะเป็นกี่มิลลิลิตรลูก
ดังนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ
ของก็คือการคูณนะอ่ะ
ของ สิบลิตร
สิบลิตรก็คือหนึ่งเท่าไหร่คะ
คือ
แปลงเป็นมิลลิลิตรได้หนึ่งเท่าไหร่
ได้ ได้หนึ่งหมื่นมิลลิลิตร
อ่า ใช่เยี่ยม คิดออกมาเลยค่ะ คิดให้มาตัดศูนย์ให้ครูสมดูหน่อย อ่า เยี่ยม
จะเหลือ หนึ่งร้อยคูณห้า
อ่าได้เท่ากับ
เท่ากับ ห้าร้อย มิลลิลิตร
โอเคเยี่ยมค่ะจ้า